แค่ครั้งเดียวค่ะ ที่พนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามหว่านแหลงไปในบ่อก็จับปลาหมอคางดำขึ้นมาได้มากกว่า ยี่สิบ ตัวแล้วนะคะ คาดว่าจากขนาดที่เห็นมันน่าจะมีอายุอยู่ราวๆ สาม ปีแล้ว นี่เป็นการจับในแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะ แทบจะไม่เจอสัตว์น้ำท้องถิ่นเลย อาจจะสะท้อนให้เห็นว่าปลาหมอคางดำขยายพันธุ์รุกรานจนสัตว์น้ำท้องถิ่นตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ได้ค่ะ
ระหว่างที่รังแก้อะไรไม่ได้อะต้องอยู่ร่วมกับมัน สอดคล้องไปกับมัน ถูกไหมฮะเพราะว่าวันนี้ มันมันกระทบเศรษฐกิจ นะพอพอสิ่งแวดล้อมเสียความหลากหลายหมด นะไอ้ปลาปลาคางดำเนี่ยมันมาทำให้ปลาความหลากหลายของบ้านเราเนี่ยไม่เหลือแล้ว หมด คนที่เคยมีปลาอีกงกินปลาอีกับกินมี กุเลากินมีข้างตะเภากินอีกงบ่อเทศไม่เหลือแล้วครับความหลากหลายไม่เหลือเหลือข้างดำอย่างเดียว ถูกไหมฮะเพราะความหลากหลายหมดไปเนี่ยเมื่อเศรษฐเมื่อสิ่งแวดล้อมเสียความหลากหลายเสียเนี่ยไปทบเศรษฐกิจสังคม ชีวิตหมดเลยครับ
ไม่ไกลกันค่ะ ก็มีเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาอีกรายหนึ่ง เขาต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตไปเก็บขวดขาย รายได้วันหนึ่งไม่ถึงร้อยบาทนะคะ ในบ่อเนี่ยอาจจะยังมีลูกปลากระพงพอให้เห็นอยู่เกือบร้อยตัว แต่นี่เป็นแค่กลุ่มที่รอดเพียงเล็กน้อยจากที่ปล่อยไปกว่าพันตัวค่ะ ซากปลาหมอคางดำที่เห็นกันจำนวนมาก แสดงให้เห็นถึงปัญหาที่เผชิญอยู่เขาเคยเรียกร้องกับหน่วยงานรัฐให้มาแก้ไขแล้ว แต่ก็ต้องผิดหวังก็เลยท้ายที่สุดตัดสินใจยุติอาชีพเลี้ยงปลาที่ทำมากว่า สี่สิบ ปีค่ะ
โอ้มันทำให้คนแย่เลยล่ะไม่เปลี่ยนชีวิตละ มันยิ่งแย่ลง
เปลี่ยนอาชีพคนได้เลยนะ
คนมีสตังค์ก็กลายเป็นคนเร่ร่อนไปแล้ว